สวัสดีครับ ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ของ SC Asset เราคงรู้จักบ้านบางกอกบูรวาร์ดถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้ว SC Asset ก็มีโครงการคอนโดมิเนียม High Rise ในชื่อว่า Centric Scene รัชวิภาครับ โครงการที่อยู่บนเส้นถนนรัชดาภิเษกตัดกับถนนวงสว่าง ห้องที่ผมจะพามาดูเป็นห้องขนาด 46 ตารางเมตร เดี๋ยวยังไงไปชมกันนะครับ มาแล้วนะครับ ห้องนี้เป็นห้องขนาด 46 ตารางเมตรนะครับ ตอนที่ผมขึ้นลิฟต์มาเนี่ยตัวโครงการนะครับจะล็อกชั้นด้วยคีย์การ์ด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละห้องก็จะมีคีย์การ์ดนะครับที่ล็อกชั้นกดชั้นอื่นไม่ได้นะครับ ด้วยตัวห้องเนี่ยครับที่ผมเข้ามาตรงนี้จะเป็น digital door lock นะครับ digital door lock เนี่ยจะใช้ สแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับ รหัสผ่านแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วย ถือว่าเรียกได้ว่าโครงการเนี่ยปลอดภัยมากๆเลยนะครับ ด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับเป็นโต๊ะทำงานนะครับพร้อมกับตู้ built-in มาให้นะครับค่อนข้างสะดวกมากๆ สายที่ชอบเก็บของเนี่ยผมว่าต้องชอบแน่ๆเลย คนที่เป็นสายทำงานนะครับ ตรงนี้เรามีโต๊ะทำงานมาให้นะครับกับเก้าอี้ 1 ตัว ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ด้านซ้ายมือของผมเป็นตู้เก็บของนะครับ built-in มาให้เหมือนกันนะครับ ด้านในมีไฟมาให้ก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าครบครันมากๆสำหรับ คนที่เป็นสายเก็บของมาด้านนี้กันดีกว่านะครับ โซนตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นค่อนข้างใหญ่เลย โซฟาที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นโซฟาขนาด 3 ที่นั่งนะครับ เรียกได้ว่านุ่มมากๆเลยตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราแถมให้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของผมตรงนี้เป็นชั้นวางทีวีนะครับ ทีวีขนาด 70 นิ้วก็สามารถวางได้ ชั้นมาให้นะครับ built-in เพราะฉะนั้นคนที่ชอบเก็บของเนี่ยเรียกได้ว่าต้องชอบแน่ๆเลย เชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับห้องนั่งเล่น เป็นโซนระเบียงหรือโซนห้องครัวเนี่ยครับตัวครัวนะครับจะ built-in มาให้พร้อมกับเครื่องดูดควันครบมากๆสำหรับสายครัวนะครับตรงนี้มีประตูกั้นนะครับทำให้ควันไม่เข้าไปในโซนนั่งเล่น ตรงนี้เป็นวิวเรียกได้ว่าอยู่บนชั้นที่ค่อนข้างสูงเลยวิวสวยมาก โต๊ะที่ให้มาแบบนี้นะครับโต๊ะทานข้าวตู้เย็นนะครับพร้อมอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าครับ เข้ามาแล้วนะครับโซนห้องนอนนะครับ คนที่เข้ามาจะเห็นว่ามุมตกแต่งของเราตอนนี้จะเป็นมุมที่ค่อนข้างอบอุ่นมากๆเลยสำหรับโซนห้องนอนนะครับ เตียงที่เราให้มานะครับเป็นเตียงขนาด 5 ฟุต อยู่ได้ 2 คนสบายๆเลยครับ แถมยังมีม้านั่งดูดิหน้าความน่ารักของตัวม้านั่งนะครับ ยังสามารถนั่งจิบกาแฟนะครับ นั่งอ่านหนังสือบริเวณนี้ได้ ด้านหลังของผมนะครับเป็นผ้าม่านนะครับพี่ความพิเศษของผ้าม่านที่นี่นะครับเป็นผ้าม่านโปร่งแสงกับผ้าม่านทึบแสงที่เราให้มาด้วย ใครที่กังวลว่าช่วงเช้าเนี่ยแดดจะส่องเข้ามาตอนที่เรายังหลับอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะที่นี่เป็นตัวนี้เป็นผ้าม่านนะครับที่กันแสงได้นะครับที่เราติดมาให้ บริเวณหัวนอนนะครับ เราตกแต่ง built-in ผนังมาให้แบบนี้เลย ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยมากๆเลยสำหรับตัวโครงการที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ต้นๆ เรายังมีเฟอร์นิเจอร์ built-in มาให้นะครับ เป็นชั้นวางทีวีขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับตู้ built-in วางของได้เยอะมากๆเลยนะครับ ด้านนี้นะครับเป็น walk-in closet ผมว่าสาวๆเนี่ยจะต้องชอบมากแน่ๆ ด้านนี้จะเป็นตู้ built-in ตู้เสื้อผ้าที่แบบโอ้เรียกได้ว่า 2 คนเนี่ยเหลือเฟือแน่นอน ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสำหรับสาวๆในการเตรียมตัวก่อนออกไปทำกิจวัตรข้างนอกนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันดีกว่าครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่านะครับ ห้องน้ำครับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ มีที่วางของค่อนข้างเยอะมากๆ สายที่แบบมีของเยอะเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาแน่นอน กระจกบานใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะครับ สุขภัณฑ์ที่เราให้มานะครับ เป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้เนาะ ห้องน้ำเนี่ยครับกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับ ตัวชั้นวางนะครับ เป็นชั้นวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผ้าขนหนูต่างๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องอาบน้ำต่างๆ เก็บไว้ตรงนี้ได้ เหลือเฟือบริเวณอาบน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำเดี๋ยวยังไงผมพาไปสรุปดีกว่า เรามาพูดกันถึงการเดินทางกันดีกว่านะครับ ตรงการนี้ครับอยู่บนถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตัดกับถนนวงสว่าง 5 นาทีนะครับถึง MRT วงสว่าง แล้วก็ใกล้กับ Big C วงสว่างด้วยนะครับ บริเวณนี้จะใกล้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะครับ แล้วก็ใกล้กับทางด่วน เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางไปทางถนนรัชดาภิเษกก็สะดวกนะครับ ไปทาง แจ้งวัฒนะขึ้นทางด่วนไปก็สะดวกนะครับ ถัดไปทางเส้นวงสว่าง ตรงมุ่งหน้าไปยังเส้นพระราม 7 หรือจะไปตัดกับพระราม 5 ก็ยังทำได้ เรียกได้ว่าบริเวณนี้นะครับ location นี้ตอบโจทย์คนทำงานมากๆเลยนะครับ โครงการนี้นะครับมีทั้งฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำรวมถึงซาวน่าด้วยนะครับ บริเวณที่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ จะมีสระว่ายน้ำแยกนะครับ ระหว่างอาคาร A กับอาคาร B ซึ่งการออกแบบของตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะแตกต่างกันไลฟ์สไตล์แบบเหมือนอยู่คอนโดที่อยู่ในบริเวณให้บรรยากาศเหมือนรีสอร์ทเนี่ยผมว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มาพูดกันถึงเรื่องของสินเชื่อกันดีกว่านะครับ พนักงานที่มีเงินเดือนเริ่มต้น 25,000 บาท ก็สามารถกู้ หรือทำสินเชื่อกับคอนโดนี้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นเจ้าของได้นะครับ เรามีนะครับทีมงานที่มีประสบการณ์เรื่องของสินเชื่อเนี่ยคอยให้บริการให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโครงการนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับ ตาม contact ที่ให้ไว้ในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ผมจะพาไปดูที่ไหนต่อนะครับ ก็คอยติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ